บริษัทพี่เฟิร์สจะล้มละลายจริงเหรอคะ
คุณบุตรจะสนใจทำไมล่ะคะ ตอนนี้คุณเฟิร์สมีเงินให้แน่นอน คุณบุตรทำให้สำเร็จนะคะ
เลขากี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ ฉันจะรีดไถเงินพี่เฟิร์สไม่ให้เหลือสักบาทเดียว หลังจากที่ฉันทำงานเสร็จ ฉันก็จะบินกลับทันที
เก่งมากเลยค่ะคุณบุตร ถ้าคุณบุตรมีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลยนะคะ
ที่แท้ ทั้งสองคนก็คิดจะร่วมมือกันหลอกเอาเงินเฟิร์สเหรอเนี่ย แล้วข่าวลือ ที่บอกว่าบริษัทของเฟิร์สจะล้มละลาย ก็เป็นความจริงนะสิ
พี่เฟิร์สรอนานไหมคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
คนนี้ชื่อแนน เป็นเพื่อนสนิทพี่เอง
ฉันบุตรนะคะ เป็นคู่หมั้นของพี่เฟิร์ส พวกเราสองคนโตมาด้วยกัน พี่แนนอย่าถือสาเลยนะคะ ถ้าพวกเราจะสนิทกันเป็นพิเศษ
ฉันไม่ถือสาแล้วค่ะ เรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ
พี่เฟิร์สคะ สั่งอาหารให้บุตรหน่อยสิคะ ตอนนี้บุตรหิวหิวเลยค่ะ
พี่สั่งให้แล้ว เป็นอาหารไทยๆ ไม่รู้ว่าบุตรจะทานได้ไหม
พี่เฟิร์สคะ บุตรกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง พี่เฟิร์สช่วยสั่งให้ใหม่หน่อยได้ไหมคะ
สั่งข้าวผัดดีไหม
ถ้าจะตัวติดกันขนาดนี้ ไม่จบไปเลยล่ะ น้องบุตร ลองสั่งแกงจืดมาทานดูไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะพี่แนน พอดีว่าฉันไม่ชอบกินอะไรจืดๆ มันไม่มีรสชาตินะคะ จริงไหมคะพี่เฟิร์ส
จริงจ้ะ
ผู้หญิงอย่างเราต้องอยู่ให้เป็นนะคะ รู้จักทำตัวให้มีรสชาติ จะได้ดูไม่น่าเบื่อ แต่จืดชืดแบบพี่แนน คงหาแฟนยากสินะคะ พอดีว่าฉันมีเพื่อนผู้ชายอยู่หลายคน อาจจะมีคนที่ชอบคนจืดๆแบบพี่แนนก็ได้นะคะ
ขอบใจจ้ะ แต่ไม่จำเป็นหรอก
ที่พี่แนนปฏิเสธแบบนี้ คงมีคนที่ชอบแล้วใช่ไหมคะ น่าเสียดายจัง ถ้าพามากินข้าวด้วย จะดีมากเลยค่ะ สองคนสองคู่ น่ารักดี
บุตรเลิกก่อกวนพี่แนนได้ละ แล้วตอนเย็นจะไปพักที่ไหน
พักโรงแรมค่ะ แต่ว่าพี่เฟิร์สไปส่งบุตรได้ไหมคะ บุตรไม่อยากนอนคนเดียว โรงแรมมันน่ากลัวค่ะ
ถ้าโรงแรมมันน่ากลัว ไปพักบ้านพี่ก็ได้นะ
ตั้งสองคนรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่เอารถมารับ
นี่เจ เจเป็นอะไรกับพี่เฟิร์สเหรอ ทำไมทำตัวหัวก้างแบบนี้ ฉันจะบอกอะไรให้นะว่า ถ้าให้พี่เฟิร์สเลือกระหว่างฉันกับพี่ ยังไง พี่เฟิร์สก็เลือกฉันอยู่ดี
ฉันจะเป็นอะไรกับเขาก็ไม่สำคัญหรอก แต่ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงอย่างเธอ มาทำให้เขาเสียหายเด็ดขาด
ผู้หญิงอย่างฉันแล้วทำไม ฉันทั้งสาวทั้งสวยกว่า ผู้ชายที่ไหนก็ชอบทั้งนั้น
คนอื่นอาจจะใช่ แต่สำหรับผู้ชายของฉันไม่ได้ ยังไงฉันก็ไม่ยอม
กล้าพูดเนอะ ผู้ชายของฉัน ตกลงเจ๊ชอบเขาจริงๆหรือแค่ห่วงก้างกันแน่
ฉันชอบเฟิร์สจริงๆ แล้วฉันก็จะแต่งงานกับเขาด้วย ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงอย่างเธอ มาปอกลอกเขาจนหมดตัวเด็ดขาด
พี่เฟิร์ส ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาก็ชอบพี่เหมือนกัน แล้วก็จะแต่งงานกับพี่ด้วย
พี่ได้ยินแล้ว
ฉันบอกแล้วว่างานนี้ของกล้วยๆจ่ายมาเลย
เดี๋ยวนะ หมายความว่ายังไง
ฉันเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่เฟิร์สค่ะที่ฉันกลับมาก็เพื่อช่วยพี่ชายจีบสาว ลำพังความขี้อายของเขา จีบพี่แนนไม่ติดหรอกค่ะ ขอให้พี่สองคนมีความสุขมากๆนะคะ ไหนๆก็จะแต่งงานกันแล้ว กอดกันหน่อยสิคะ
อธิบายมาเลยนะ
ก็เราสารภาพรักแนนไปตั้งหลายครั้งแล้ว แต่แนนไม่ตอบตกลงสักที เราก็เลย ปรึกษาน้องสาวนะ
เจ้าแผนการทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
วันนี้เราเตรียมแหวนมาด้วยนะ แนน แนนรอก่อนสิ
นี่แหละนะที่เขาว่ากันไว้ ความรักก็เหมือนดอกไม้ ถ้าเราแค่ชอบเราก็จะเด็ดมันมา แต่ถ้าเรารัก เราจะดูแลรดน้ำเป็นอย่างดี